นัดกี่โมง 8:30ไม่มีอยู่จริงนะ กองผ้าที่ยังบ่ได้จัดเลยเด้อ นี่ก็ถึงที่ขนส่งแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าเนื่องจากว่าเราเนี่ยยังไม่ได้กินอะไรเลยวันนี้ ดูวิวสิเฮ้ยได้ตรงวิวที่ตัวเองต้องการพอดีเลย ดูเหมือนจะโดนป้ายยา ทักทายนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับฟาอัลสุดติ่งอีกแล้วนะครับผมพี่ฟาอัลอยากให้พี่ฟาอัลทำ vlog ว่าในการทำงานของพี่ฟาอัลในแต่ละวันเนี่ยมันมีการทำงานยังไงบ้างตอนนี้งานที่ฟาอัลมีนะครับก็จะมีอยู่2ที่นะคือจริงๆมีงานที่กรุงเทพแหละนะฮะทุกคนเหมาะเจาะพอดีเลยว่ามีงานงานนึงติดต่อเข้ามาเป็นงานไลฟ์สดนะครับที่หาดใหญ่เนาะคือฟาอัลอยู่ปัตตานีก็เลยทำให้จะไปหาดใหญ่ก่อนแล้วก็พอเสร็จงานที่หาดใหญ่ก็จะไปงานที่กรุงเทพต่อเนาะ vlog นี้เนี่ยก็จะอยู่ทั้งวันเลยวันนี้ฟาอันมีทำงานตอนเขานัดเอาไว้เนาะตอนทุ่มหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปก่อนไปซื้อของแล้วก็ว่าจะเดินชิลแล้วก็มีของที่ต้องซื้อด้วยกระเป๋านะจ๊ะนี่คือสภาพกระเป๋าเราจะบอกว่ายังจัดไม่เสร็จจ้านี่นะฮะเดี๋ยวฟาอันขอตัวไปจัดของก่อนแล้วกันนะฮะทุกคนรวมถึงทรงผมเนี่ยก็ยังไม่เรียบร้อยเลยนะจ๊ะทุกคนโอเคแล้วเราก็จะทำการจากเจ้าบิลเลียนไปประมาณ1อาทิตย์เต็มๆเลยนะจ๊ะ อะไรเพื่องานเพื่อเงินฉันจะได้เอาเงินที่ได้เนี่ยมาซื้ออาหารให้เธออีก มาละ นัดกี่โมงเอ่ยนัดกี่โมง 8:30ไม่มีอยู่จริงนะโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะก็คือจะไปแล้วอันนี้คือด้วยความที่ฟ้าน่ะอยู่ในปัตตานีเนาะขนส่งอ่ะทุกคนมันอยู่นอกเมืองหน่อยเราก็เลยเนี่ยต้องนั่งตุกๆไปนะครับคือไปขนส่งขึ้นรถตู้เพื่อที่จะไปหาดใหญ่อีกทีนึงถึงแล้วจ้า นี่ก็ถึงที่ขนส่งแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าเนื่องจากว่าเราเนี่ยยังไม่ได้กินอะไรเลยวันนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับทริปนี้รู้สึกแบบยังไงบ้างเริ่มต้น
ยังไม่รู้สึกอะไรเพราะยังไม่ได้เริ่มแต่ว่าเหนื่อยตั้งแต่เช้าแล้วเพราะว่า
ยังไม่เริ่ม <laughs> เฮ้ย
ต้องแบบหลายสิ่งเพราะเมื่อคืนฝนตก
นานๆทีถือว่าแบบเป็นการแบบออกทริปเนาะโอเคเดี๋ยวฟาอันขอตัวกินข้าวก่อนนะทุกคนกลัวไม่ทัน โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่บนรถตู้กันแล้วนะครับทุกคนลืมบอกกดไลค์กดแชร์ก่อนทุกคนเพราะว่าคลิปนี้แบบต้องยกกล้องขึ้นมาถ่ายทุกๆแบบ <laughs> นั่นแหละทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรสนุกดีนะ
A few moments later.
นะคะทุกคนถึงแล้วนะคะหน้าเซ็นทรัลเฟสติวัลแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าฟ้าน่ะจองโรงแรมเอาไว้ใกล้ๆนี่แหละที่ซีสลิปนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเอาของเนี่ยไปเก็บที่โรงแรมก่อนเนาะ
ก็คนก็จะตกใจหน่อย
เพราะว่า <laughs> เหมือนจะมาแบบให้ดูดูดิดูดิใช่เดี๋ยวเราจะไปกรุงเทพอีกนะคะหลังจากนี้ที่ทุกคนเราพักที่โรงแรมนี้เลยนะโรงแรมนี้เลย รับบทเป็น <laughs> ลาก นี่เลยจ้าทุกคน ห้องพักก็จะยังไม่ถึง <laughs> เราได้ชั้น 7อ่ะ สมิลละ นะจ๊ะก็จะเป็นห้องของเรา ดูวิวซิอันนี้เป็นซีสลีปนะครับทุกคนที่เซ็นทรัลเฮ้ยได้ตรงวิวที่ตัวเองต้องการพอดีเลยสวยมากดูดิอันนี้คือเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นะครับ ดูข้างนี้เลย
A few moments later.
เราจะบอกว่าเมื่อกี้ตอนนั่งรถอะโคตรแบบเมื่อยมากคืออันนี้ไม่ได้จะบอกว่ารถมันไม่สบายนะหมายถึงว่าฟานเองอะปกติก็จะเป็นคนที่เมื่อยขาเมื่อยอะไรง่ายอยู่แล้วไงฟานยังไม่ได้ให้ดูห้องน้ำนะครับของโรงแรมนี้เนาะซีสลีปนะครับคือกำลังดีอะไม่ได้ว่ากว้างมากนะฮะทุกคนก็คือแบบใช้ได้อะเย็นนี้ฝนตกแน่เลยเมฆหมอกสีดำกำลังมา เดี๋ยวเดินเดินนี่คือทางเข้าทางไหนวะเดินเดินนี่คือหาทางเข้าไม่เจอจ้าอ๋อนี่ไงเจอแล้วไปไหนก่อนดีอะ
ตาบัก
ทางบนตาบักวันละทีดูก็จะเข้า
ไปดูเฉย เฮ้ย
สวัสดีครับ
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม
โอเค
พี่มาจากไหนอ่ะ
พี่มาจากปัตตานีเลยครับ
ตามพี่เวลาแล้วนะ
ขอบคุณนะคะกับพี่กับ
คนนี้เขาได้แบบ
โอ้ยโอเคขอบคุณนะครับ เราแวะยูนิโคก่อนนะฮะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวงานเย็นนี้ฟ้ายังไม่มีเสื้อนะฮะก็คืองานวันนี้ทุกคนมันจะเป็น feel แบบว่าของดีเมืองชายแดนใต้ของสุราษฎร์ธานีนะครับฟ้าก็เลยเลือกไข่เค็มเนาะก็ที่คิดไว้โทนสีที่จะใช้ก็จะมีสีขาวแล้วก็สีแดงนะครับแดงออกส้มๆเหมือนไข่เค็มอ่ะก็สีขาวเรามีกางเกงอยู่แล้วนะเหลือแค่ตามหาเป็นเสื้อนี่อันนี้ก็น่าสนใจนะทุกคนสีไข่เค็มปะ ได้อยู่นะ
เออได้ได้
มันเรียบ
แต่ฝั่งนู้นมีเสื้อคลุม
เสื้อคลุมอยากได้เป็นแบบแจ็คเก็ตทุกคนเดี๋ยวเราลองกันแต่ว่าลองเท่าที่ลองได้เนาะรออยู่ข้างนอกก่อน อ่ะโอเคนะฮะทุกคนเราก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เสื้อด้านในเป็นสีแบบสีส้มนะแต่ว่าอันนั้นคือมันลองไม่ได้นะฮะแต่ว่าอันนี้ก็ไม่เชิงสูทเนาะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยด้านนอกนะฮะทุกคนโอเคก็แถวให้เราก็จ่ายตังค์ให้ด้วยนะ <laughs> ก็คือ vlog นี้เป็น vlog ช้อปปิ้งไม่ใช่ vlog แบบเบื้องหลังการทำงานนะว่าคนก็เยอะอ่ะ ดูดิ แต่เขาก็ใส่แมสกันทุกคนเด้อคนตอนนี้เราก็อยู่ที่บิวเทียมกันนะมาอาณาจักรสาย beauty อย่างเราคือจะพลาดได้ยังไงไม่ได้เนาะนี้สิ่งที่อยากได้ก็คือคอนแทคเลนส์ เพราะว่ายังไม่มีไม่ได้พกมานะเฮ้ยแต่จะบอกว่าหลังจากที่ไม่ได้แบบไม่ค่อยได้มาอัปเดตพวกเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ย มีแบรนด์ออกใหม่เยอะมาก product ออกมาเยอะมากอะทุกคนอันนี้ดีมากเนี่ยตัวเนี้ยคือชอบมากมีด้วยนะฮะที่บิวเทียม เท่าไหร่249 บาทหนึ่งไม่ต้องลังเลเพราะว่าใช้อยู่
ใช
ใช่ครับ
่
<chuckles> โอเคงั้นสปอนต้องเข้านะบิวเทียมเข้าได้อุ้ยเขามีงานสัตว์เลี้ยงอ่ะทุกคน ทุกคนเมื่อกี้เราเพิ่งไปจับญาติโนมา ญาตินี้งู <laughs> นี่มือนี้เลยสองมือนี้เลยเว้ยเราจับงูสถานที่สุดท้ายนะฮะที่ plan เอาไว้ก็คือไอสตูดิโอนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปหาอะไรกินกันนะ ได้ ติดฟิล์มหน้าจอ MacBook ครับใช่
5,000
โปร13 นิ้วครับ ดูเหมือนจะโดนป้ายยา
โดนป้ายยาทุกคน <laughs>
นี่มาแล้วน้อง MacBook ของเราแต่ว่าก็จะดูแบบแปลกหูแปลกตาหน่อยนะฮะทุกคนเพราะว่าเขาใส่เคสเวลาต่อไปเวลาเราทำอะไรก็จะแบบว่าเนี่ยไม่ต้องกลัวแล้วว่าน้องเขาจะเป็นรอยแต่ว่าแอบมีฟองน้ำนิดนึงเดี๋ยวให้พี่เขามาจัดการโอ้โหเดินไม่ถึงแบบ2 ชั่วโมงหมดเป็นพันแล้วหลายพัน
ครึ่งหมื่น
เกือบครึ่งหมื่นแล้ว
ครึ่งหมื่นแล้ว
อ๋อครึ่งหมื่นแล้วเหรอ
เออ
<laughs> โอ้ยแรงมากต่อไปก็คือเราหิวแล้วและเราต้องทำเวลาของจริง ตอนนี้เราอยู่ในดงของกินนะทุกคนจะบอกว่า feel มันดีมาก คือเราอ่ะนัดกับพี่เขาไว้ประมาณ5:30ใช่ปะแล้วตอนเนี้ย5 โมงแล้วอ่ะก็เลยคิดว่าถ้ากลับไปที่พักอีกน่าจะไม่ทันนะครับทุกคนก็เลยคิดว่าตอนหน้าเนี่ยจริงๆไม่ได้ plan ไว้ว่าจะแต่งอะไรมากอยู่แล้วนะฮะทุกคนก็น่าจะใช้แบบเป็นลิปแหละนะครับในการทาบนตาเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นพอแล้วก็เปลี่ยนชุดให้เขามารับที่นี่เลยง่ายดีโอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัวหาอะไรกินก่อนหิวมากตอนนี้กล้องเอียงหน่อยนะทุกคนไม่มีขาตั้งอุ้ยมีนี่เดี๋ยวแป๊บนึงสรุปลืมพกมาจ้ะตั้งนี้แหละโทษที หมดเวลาช้อปปิ้งแล้ว ทำงานต่อจ้าพี่เขามารับแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลย
ให้คนรู้จักเพจมาก
อืม
คนรู้จักโครงการมาก
ถึงแล้วอุ้ยลิฟต์เขาดีจังมอวิทยาเขตหาดใหญ่นี่มันดีอย่างนี้นี่เอง ย้ายไหม ย้ายไหมทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกันก่อนเลยนะจ๊ะเพราะว่าชุดนี้ก็คือไม่ได้นะเราวันนี้เราแต่งเป็นธีมแบบไข่เค็มเดี๋ยวดูซิว่าจะไข่เค็มยังไงนะครับทุกคน เปลี่ยนเสื้อสีเสื้อแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ต่อไปเนี่ยหน้านี้เนี่ยฟาอันก็จะใส่คอนแทคเลนส์เพิ่มนะครับเพื่อให้ดูมีอะไรเนาะก็ที่เราซื้อที่เซ็นทรัลเมื่อกี้เลยไม่เคยซื้อไม่เคยใช้เหมือนกันรุ่นนี้นี่นะครับทุกคน ตาก็จะดูมีประกายขึ้นมานิดนึง จริงๆก็ไม่ได้สบายตาเท่าไหร่นะครับทุกคนแต่ว่าก็โอเคอยู่นะตามันจะดูมีประกายขึ้นนะเวลาเราออกกล้องเนาะโอเคต่อไปเดี๋ยวเราเติมหน้ากัน ใส่ครีมหน้านะ อันนี้คือเป็นการ DIY นะทุกคน เป็นไง เนาะ ใช่นะ คือ มันห่างหายจากโมเมนต์นี้นานมากเพราะว่าโควิดไงแต่อันนี้คือเป็นครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าตื่นเต้นนะครับทุกคนเดี๋ยวจะให้ น้องโนเก็บบรรยากาศ
น้องโน
เรื่อยๆ จะให้อีโน ติดนิดนึงได้ไหม จริงๆจริงๆเคยมีได้ยินแบบแว่วๆมาบ้างแต่ก็ผ่านๆนะครับอยู่มันอาจจะแบบอยู่เฉยๆแต่ว่าเราเอามาทำอะไรสักอย่างให้มันเกิดคุณค่ามากขึ้น
อะไร
ทุกคนอยากให้ดูเฟซชิลมาก
อันนี้ครีมอันเล็กไม่ได้เหรอครับหรือว่าครีมอัน
น้ำลาย
ดมด้วยนะ
หอมนะ หอมอยู่
ใช้อะไรนะยาสีฟัน
แพรวอน แบบใหม่แบบสับ
ใช่แบบใหม่
แค่นี้เลยนะ ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับจริงๆฟาอันจะไม่สามารถมีวันนี้ได้เลยถ้าเกิดว่าขาดแบบการสนับสนุนจากทุกคนจากพี่หงด้วยเช่นกันก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมทุกคนอันนี้ไลฟ์เสร็จแล้วนะคะทุกคนจะบอกว่าสนุกมากนะสนุกจริงเป็นอะไรที่แบบว่าแบบใหม่มากๆเลยแล้วก็ชอบชอบชอบเหมือนเพื่อนๆที่เป็นพิธีกรร่วมกันนะก็แบบว่ารับส่งกันดีชอบชอบชอบเหนื่อยนะแต่ว่าสนุก เจอกัน EP หน้านะครับ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ กลับห้องแล้วจ้า โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ฟาอันก็กลับมาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก่อนอื่นเลยเนี่ยจะมาสรุปรวมใน vlog นี้นะครับทุกคนขอบอกก่อนว่าตอนนี้คือ DIY ขั้นสุดจ้ะแสงทุกคนเห็นหน้าฟาอันสว่างปะรู้ไหมแสงมาจากอะไรแฟลชโทรศัพท์จ้ะ นะจ๊ะวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันทั้งวันแบบทั้งวันของจริงนะตั้งแต่ฟาอันถ่ายตั้งแต่ฟาอันตื่นนอนประมาณ 5-6 โมงจนตอนนี้อ่ะทุกคนโอ้โหจะ4 ทุ่มนะอันนี้เมื่อกี้กลับมาก็ไปซื้อพวกข้าวพวกขนมปังกินนะครับทุกคนก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะชิลๆละเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นแล้วแหละว่าเบื้องหลังในการทำงานของฟาอันจริงๆมันไม่ได้มีความแบบสบายคือมันได้เงินมาง่ายหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะเนาะเพราะว่าเห็นไหมเสื้อตัวนี้ก็ยังไงก็หมดไปหลักพันนะทุกคนก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะเห็นถึงความตั้งใจของฟาอันนะครับคลิปนี้คือเราได้รู้จักกันมากขึ้นจริงๆทุกคนเราได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นจริงๆนะครับทุกคนแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแนวนี้อีกใครที่ชอบคลิปแบบเนี่ยทำ vlog แบบสบายๆคุยกันแบบนี้อีกเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับทุกคนเดี๋ยวถ้ามีคนคอมเมนต์เยอะผลตอบรับดี feedback ดีเดี๋ยวฟาอันก็มาทำนะทุกคนโอเคหลังจากนี้เดี๋ยวฟาอันก็น่าจะไปกินและไปกินไปอะไรแล้วก็เดี๋ยวไปล้างหน้าก็ชิล relax แล้วนะครับพรุ่งนี้ก็เตรียมขึ้นเครื่องต่อนะครับทุกคนงานต่อไปที่กรุงเทพนะครับแต่ไม่ต้องห่วงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมี vlog ให้แน่นอนนะฮะทุกคนก็รอติดตามกันได้เลยแต่ว่าอันนี้คือ EP เริ่มต้นแล้วกันในการที่แบบว่าฟาอัน on tour ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฟาอันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ฟาอัลสุดติ่ง ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย